คุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยนถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ ให้คุณที่เธอ ไว้ใจ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ ขอบคุณครับ แล้วก็ได้สอนในการใช้ชีวิตประจำวันในทุกๆวันที่เป็นอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ที่เจออาจารย์ข้างนอกก็อยากทักทายสวัสดีสวัสดีแบบถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอกันนานก็อาจจะโผล่กอดกันบ้างนะครับก็ขอบคุณอาจารย์ทุกคนมากนะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณน้องๆตั้งแต่ม.1 จนถึงม.6 เลยนะครับขอบคุณมากที่วันนี้ เสียเวลามาอยู่ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณที่โหวตนะครับขอบคุณมากทำงานดีมากจับมือทีนึงทำงานคอยโหวตคอยเชียร์ตั้งแต่ วันแรกเลยนะครับที่ประกวดนะฮะตั้งแต่วีคแรกจนถึงวีคสุดท้ายเลยนะครับก็ อาจจะ ถูกใจหลายๆคนหรือว่าไม่ถูกใจหลายคนมากนะครับก็ขอบคุณที่คอยเชียร์คอยให้กำลังใจมากๆครับขอบคุณมากๆครับแล้วมีหนึ่งอย่างนะที่อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะครับ ตรงไหนที่แบบว่ามีความฝันอยากจะทำอะไรก็ทำให้เต็มที่นะครับทำให้เต็มที่อย่าแบบอย่าอายหรือว่า อย่ากักตัวเองครับอยากทำอะไรทำไปเลยฮะถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันดีที่สุดแล้วเราก็ทำให้มันโอเคที่สุดครับ ล้มได้แต่ต้องลุกนะฮะท้อได้แต่อย่าหยุดนะครับขอบคุณครับ
โอ้โห โอเคค่ะ โอ้โห อันน้องๆบอกเลยทีเลย